จงหาสิ่งที่หายไปในภาพนี้ของณเดชน์คุกิมิยะ ใกล้จะลงโรงฉายให้รับชมกันแล้วสำหรับอ้ายคนหล่อลวงภาพยนตร์จาก จี ดี เอช เรื่องแรกของณเดชน์คุกิมิยะ ซึ่งหลังจากปล่อยทีเซอร์ตัวอย่างภาพยนตร์ออกมาก็สร้างเสียงฮือฮาไม่น้อย โดยเฉพาะฉากที่หนุ่มณเดชน์ถอดเสื้อโชว์แผงอกล่ำๆแต่งานนี้ดูเหมือนว่าซิกแพคแน่นๆของณเดชน์จะมีอะไรบางอย่างที่หายไป จนทำเอาสร้างความแปลกตาไปเลย โดยเพจ Dussy E News ถึงกับตั้งคำถามถึงเรื่องนี้ว่าจงหาสิ่งที่หายไปในภาพนี้ ซึ่งเหล่าชาวเน็ตต่างก็ตอบถูกกันทุกรายว่าสิ่งที่หายไปก็คือขนขนขนนั่นเองจ้า ว่าแต่แผงอกของณเดชน์ถึงจะมีขนหรือไรขน แต่ก็ยังหล่อออร่าพุ่งเหมือนเดิมเป๊ะและสาวๆก็ยังอิจฉายาย่าเช่นเคย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Entertain ที่นี่ ดอทคอม ด้วยค่ะ